วันนี้พามาดูครับ เทคนิคปลูกมัน4ไร่30กว่าตันทำได้ไม่ยาก นะครับ มาดูหัวของเรานะฮะวันนี้ นี่ฮะ พอได้อยู่ครับ อันนี้มันขาดนะ ก็30กว่าตันครับ ก็เทคนิคก็ไม่ยากครับตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดินก็ เตรียมดินรองพื้นปุ๋ยมูลสัตว์นะครับอะไรก็ได้ที่เราหาได้ครับ ไถ แปรกบให้เรียบร้อย นะครับ แล้วก็ทิ้งดินไว้สัก 7-10 วันครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมท่อนพันธุ์ครับ มันที่เราใช้ตอนนี้ก็คือพันธุ์แขกดำนะครับ ก็พอเราเตรียมต้นพันธุ์เสร็จแล้วเราก็ จุด